สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในเช้าวันนี้นะคะ น้อยก็มีข่าวสารจากทางประกันสังคมมาแจ้งให้ทุกคนได้รับทราบนะคะ เรามาดูเรื่องแรกกันก่อน เรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของเงินเยียวยาที่ตอนนี้หลายๆคนก็อยากทราบว่าจะได้ทุกคนไหม ซึ่งจะได้รับเพิ่ม ห้าพัน บาทเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะคะ ซึ่งเงินตรงนี้จะเป็นสำหรับกลุ่มคนที่ทำงานกลางคืนเท่านั้นนะคะ สำหรับใครที่คิดว่าเรามีมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า แล้วก็ สี่สิบ อยู่ ไม่ได้หมายความว่าคนที่มีประกันสังคมแล้วจะได้เงินเยียวยารอบใหม่นี้กันทุกคนนะคะ จะต้องเป็นกลุ่มคนที่อยู่ในอาชีพกลางคืน ไม่ว่าจะเป็นสถานบันเทิง ผับ บาร์ คาราโอเกะ นักร้อง นักดนตรี ลำตัด ลิเก หรือแม้กระทั่ง รปภ เด็กเสิร์ฟ ทำบัญชี ถ้าเกิดว่าอยู่ในสถานบันเทิงตรงนี้ทุกคนได้เพิ่ม หนึ่ง เดือนนะคะ เป็นเงิน ห้าพัน บาทเท่ากันทุกมาตราไม่ว่าจะเป็น สามสาม สามเก้า หรือว่า สี่สิบ แล้วตอนนี้นะคะ ทางประกันสังคมเขาก็มีการประกาศผลอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ สำหรับคนที่จะได้รับเงินงวดแรกในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้ โดยทุกๆคนก็สามารถที่จะนำเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักของเราเข้าไปเช็คผลได้เลย ที่เว็บไซต์ประกันสังคมนะคะว่าเราจะได้รับเงินในรอบแรกนี้กันหรือเปล่า ถ้าเกิดว่า ใครที่เข้าไปเช็คสิทธิ์แล้วขึ้นว่าได้รับเงินในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมตรงนี้เป็นสีเขียวก็คือรอรับเงินได้เลยนะคะ เพราะว่าทางประกันสังคมจะมีการโอนเข้าให้กับบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนเท่านั้น ใครที่รู้ว่าตัวเองอยู่ในกลุ่มกลางคืนแล้วยังไม่ได้ทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน ก็ให้ไปทำการผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยนะคะ พอถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ทางประกันสังคมก็จะมีการโอนเงินเข้าไปกับบัญชีที่เราทำการผูกพร้อมเพย์ไว้เลยค่ะ สำหรับคนกลุ่มอื่นนะคะที่อยู่ในอาชีพกลางคืน แต่ว่าอาจจะไม่ใช่กลุ่มที่ประกันสังคมเขามีรายชื่ออยู่แล้ว อย่างเช่นมาตรา สามสิบเก้า และ สี่สิบ เพราะว่าคนกลุ่ม สามสิบเก้า และ สี่สิบ เนี่ยจะเป็นอาชีพอิสระ ซึ่งทางประกันสังคมบางครั้งเขาก็ยังไม่ได้มีข้อมูล ว่าเราทำงานอยู่ในกลุ่มสถานบันเทิง กลุ่มอาชีพกลางคืนตรงนี้หรือเปล่า ก็สามารถไปให้สมาคมกับสมาพันธ์รับรองถ้าเกิดทางสมาคมกับสมาพันธ์รับรองให้เราเรียบร้อย เขาก็จะส่งชื่อของเราไปที่ประกันสังคมให้เขาพิจารณาเสร็จแล้วก็จะมีการโอนเงินเข้าให้เราในรอบถัดไปนะคะ ที่หลายๆคนถามว่าสมาคมกับสมาพันธ์เนี่ยคือสมาคมอะไร สมาคมก็จะเป็นสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ ถ้าเกิดเป็นสมาพันธ์ก็จะเป็นสมาพันธ์เครือข่ายคนบันเทิงที่จดทะเบียนกับกระทรวงมหาดไทยหรือว่ากรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะ ตรงนี้เราก็ไปให้เขา รับรองได้เลยว่าเราอยู่ในกลุ่มอาชีพอิสระ แต่เราเป็นนักร้องนักดนตรีเป็นรปภ.เป็นพนักงานบัญชีเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ในสถานบันเทิงจริง ตรงนี้เดี๋ยวเขาส่งชื่อไปแล้วทางประกันสังคมพิจารณาเสร็จเรียบร้อยก็จะได้รับเงินในรอบถัดไป ไม่ใช่ว่ามีการโอนเงินให้วันที่ ยี่สิบเก้า วันเดียวนะคะ คือเขาจะมีการโอนเงินไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบคนที่อยู่ในกลุ่มกลางคืนตรงนี้ แต่สำหรับมาตรา สามสิบสาม ส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีปัญหานะคะ เพราะว่าทางประกันสังคมเขาก็มีรายชื่อของกลุ่มคนตรงนี้อยู่แล้ว จะมีปัญหานิดนึงก็ตรงมาตรา สามสิบเก้า กับ สี่สิบ ที่ว่าจะต้องไม่ให้สมาคมกับสมาพันธ์รับรองนะคะส่วนใครที่เป็นนักร้องนักดนตรีอยู่ในกลุ่มอาชีพอิสระแต่ว่าอยู่ในอาชีพกลางคืนโดยยังไม่เคยมีประกันสังคมก็สามารถไปสมัครประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ได้เลยตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสี่ มกราคมนะคะ แล้วก็ไปให้ทางสมาคมกับสมาพันธ์เขารับรองภายในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมตรงนี้เมื่อทางประกันสังคมเขาพิจารณาแล้วเราก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินตรงนี้เช่นเดียวกันกับกลุ่มที่ได้รับเงินไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นข่าวสำคัญที่น้อยจะนำมาแจ้งให้กับกลุ่มคนที่อยู่ในอาชีพกลางคืนที่จะได้รับเงินเยียวยาเพิ่ม ห้าพัน บาทในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้เป็นรอบแรกนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่ารอบนี้ไม่ได้แล้วจะไม่ได้ไปเลยนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะทยอยมีออกมา คือเราตอนนี้ก็สามารถเข้าไปเช็คสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์ของประกันสังคม ถ้าเกิดว่าใครที่ขึ้นเป็นสีเขียวตอนนี้ก็จะได้รับสิทธิ์ แต่ถ้าใครที่ขึ้นว่าไม่พบข้อมูลของท่านในรอบการโอนงวดที่หนึ่งตรงนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่มีสิทธิ์นะคะ ถ้าเราอยู่ในกลุ่มอาชีพกลางคืน เมื่อไปให้สมาพันธ์กับสมาคมเขารับรอง เราก็จะได้รับในรอบต่อๆไปเช่นเดียวกันค่ะส่วนเรื่องของประกันสังคมอีกเรื่องนึงนั่นก็คือสำหรับกลุ่มที่ขึ้นว่าได้รับสิทธิ์แต่ไม่ได้รับเงินกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มอาชีพอิสระที่อยู่ในพื้นที่ ยี่สิบเก้า จังหวัดสีแดงนะคะ ซึ่งก็มีหลายๆคนที่ว่าได้รับสิทธิ์แต่ยังไม่ได้รับเงิน ตรงนี้ไม่ต้องกังวลใครที่ขึ้นเป็นสีเขียวได้รับเงินแล้วแน่นอนนะคะ นั่นก็คือทางประกันสังคมแจ้งว่าให้เราเตรียม statement ย้อนหลัง หก เดือน ตรงนี้สามารถไปขอได้ที่ธนาคารที่เราแจ้งผูกพร้อมเพย์ไว้ก็ได้นะคะ แล้วก็ให้เขาทำ statement ย้อนหลังให้ หก เดือน แล้วนำไปให้ที่ประกันสังคมพร้อมกับเลขบัตรประชาชนของเรา สิบสาม หลักนะคะ เดี๋ยวทางประกันสังคมเขาก็จะทำการเช็คให้ว่า ติดขัดตรงไหนทำไมถึงยังไม่ได้แล้วเดี๋ยวทางประกันสังคมเขาก็จะโอนกลับเข้ามาให้เราตรงนี้ก็เป็นสิทธิของเรานะคะที่เราควรจะได้เงินตรงนี้เพราะฉะนั้นใครที่ขึ้นว่าได้รับสิทธิ์แล้วแต่ยังไม่ได้รับเงินก็ให้ทำตามที่นายแจ้งแบบนี้เลยนะคะคือไปขอ statement จากธนาคารที่เราผูกพร้อมเพย์ไว้แล้วนำไปให้กับทางประกันสังคมใครที่อยู่ในพื้นที่สิบสามจังหวัดจะได้รับ หนึ่งหมื่น บาทถ้าใครที่อยู่ในพื้นที่สิบหกจังหวัดจะได้รับ ห้าพัน บาทค่ะส่วนอีกเรื่องนึงที่ทางประกันสังคมฝากประชาสัมพันธ์นะคะก็คือเรื่องเกี่ยวกับเงินสมทบที่เราส่งประกันสังคมกันในปีหกสี่เราสามารถใช้ยื่นลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะคะคือทางสำนักงานประกันสังคมได้แจ้งผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า แล้วก็ สี่สิบ ที่มีเงินได้หรือว่ารายได้ตามเกณฑ์ที่กำหนดยื่นภาษีปี สองห้าหกห้า สามารถใช้เงินประกันสังคมที่ส่งมาคำนวณเป็นค่าลดหย่อนภาษีได้ซึ่งผู้ประกันตนแต่ละมาตราจะมีสิทธิการลดหย่อนที่แตกต่างกันไปนะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ก็สามารถลดหย่อนตามจำนวนเงินสมทบที่จ่ายไปสูงสุดไม่เกิน ห้าพันหนึ่งร้อย บาทถ้าเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ก็จะลดหย่อนตามจำนวนเงินสมทบที่จ่ายจริงสูงสุดไม่เกิน สามพันสาม บาทถ้าเป็นม สี่สิบ ก็ลดหย่อนตามเงินสมทบที่จ่ายจริงสูงสุดไม่เกิน สามพัน บาทนะคะโดยผู้ประกันตนสามารถนำบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงไปติดต่อขอคัดสำเนาการนำส่งเงินสมทบเพื่อนำไปลดหย่อนภาษีได้ที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพพื้นที่จังหวัดสาขาทุกแห่งเลยนะคะตรงนี้ก็เป็นข่าวสารเกี่ยวกับประกันสังคมที่น้อยนำมาฝากในเช้านี้นะคะหากใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ